ยังไงคะ
ดีใจมาก <coughs> ดีใจตื่นเต้น ประทับใจ น่ารักอ่ะ happy มากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูหนูนะคะ ขอบคุณที่ support หนูนะคะขอบคุณนะคะ
เอ้ยเอ้ยแล้ววันนี้เราไปไหนกันอีกคะ
เราจะไปเจอคนสวย อีกที่หนึ่งเราก็จะอยู่กับคนสวยแล้วเราก็จะอยู่กับคนสวยทั้งวัน ไปกันเลย เอากล้องไปด้านนู้นได้เนื้อไปกันเลย
อ๋ออ๋อ
ทำอะไรอีกแล้ววะดีนะขึ้นหน้ามาสวยวันนี้
สวัสดี วันนี้
เฮ้ยอยากกินกาแฟอ่ะเดี๋ยวไปหาซื้อแถวนี้ก็ได้
วันนี้นะคะก็คือวันที่เราจะมาเก็บโปรเจกต์ต่างๆ ที่ทุกคนได้ทำให้
ใช
ทั้ง Enjoy แล้วก็กับจูนนะคะ
่ ไปกันเลยนะพี่จูน อุ้ยอยากเห็นนะแบบว่าอุ้ยอยากเห็นนะแบบว่า
ตกใจ ตกใจเสดิร์ดเลยเมื่อกี้เนี้ย
ตื่นเต้นจอใหญ่มากเลยเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมีคนถ่ายอยู่หรือเปล่าเขามาถ่ายกับป้าย
ใช่
Enjoy จูนหรือเปล่า
มันเป็นยังไง อากาศดีมาก
จริงวันนี้
ไม่ตาย
ไม่แต่วันนี้อากาศแบบว่า
เอาแต่ไหม
มีแดดประมาณนึงแต่ว่ามีลมอย่างน้อยอากาศมันก็ไม่อ้าวนะคะ
ไม่
อุ้ยจอใหญ่มากแก
อุ้ยจอใหญ่มากอะ อันเนี้ยผ่านไปแล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราเฮ้ย พี่อิงฟ้า อะไร พี่จอย
เราว่า MBK ที่ถึงวัน อยากได้มือถือมาเซลฟี่อ่ะ แล้ว
ไปกัน
ต่อ
หนักไหมพี่จูนหนักเปล่า
เฮ้ยทำไมใจหนักอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ support พวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่พาพวกเรา นอกจากจะพาพวกเราติดเทรนด์แล้ว ยังพาติดจอด้วย
ใช
<laughs> ขอบ่คุณค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังตามหารถพี่ตุ๊กตุ๊กที่เป็น รูปของพวกเราสองคนดีนายเลิฟนะคะ
นี่แต่เสียง enjoy เมื่อกี้
อะไรนะ
<laughs>
นี่แต่เสียง enjoy
แจก็อย่าแกล้งพี่จูนเยอะ
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ เราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจนั่นไงข้างหน้าพี่จูนแน่ๆ
สองคนนะ
Enjoy นี่ไง พี่นายเหรอ ทั้งคันเลยลุงครับอย่าเพิ่งไป ในที่สุดเราก็เจอแล้
ไปหาคุณลุงเขา
ว 1 2 3
ได้แล้ว
ในที่สุดเราก็ตามหาเจอแล้ว
หนึ่งคันพ่วน
ได้เบาะแสมาว่าลุงบอกว่ามีอีกตรงโรงพยาบาลสัตว์เล็ก
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เจออีกหนึ่งคันค่ะเจ๊
Let's go.
วันนี้ mission complete แล้วค่ะพี่จูนเป็นยังไงบ้าง
Happy มากชอบมากชอบทุกโปรเจกต์ที่ทุกคนทำให้พวกเรานะคะก็ขอบคุณจากใจมากๆเลยแล้วก็จูนกับ Enjoy รวมถึงทีมงาน Conversation รวมถึงพี่ชีวินด้วยวันนี้ก็แวะมาหาพวกเราก็สนุกดีค่ะ
ชอบมากเพราะว่าแฟนๆเขาตัดคลิปรวมคลิปไปหาคลิปพวกเราได้แบบ
ตัดคลิปเลิศเวอร์
เลิศมากใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจกับพวกเรามากๆขอบคุณมากๆเลย
ใช่ถ้า ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กด่ไลค์กดแชร์กันเยอะๆ
ใช
ส่วน mini vlog อันหน้าจะเป็นยังไงก็
ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ